กูควรออกฟาร์มเลยดิ ไผ่ควรออกฟาร์มอะไร damage หรือเกาะ
Damage ดิเหี้ยมึงตัวล้วงไง
โอเคเดี๋ยวจบมานี้ไปละ
เอ้าแล้วเมื่อไหร่มันจะสลับเลนกันเนี่ยเอาคือเอาเดระเบิดนะแรงนะแรงนะ
ไม่ฟาร์มเร็วอยู่นะ
ไอ้สลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้น
ดูถูกเทล
โอ้
เลย
เอาภูมิเข้าไปทำไมอ่ะ
หลวงพ่อขอพรหน่อยครับ
โอ้
เอา
ขอลูกแก้วหน่อย
มึงเข้าไปทำไมไอ้ภูมิ
ผมลูกแก้วครบเจ็ดลูกแล้วโอ้มาไหนไหน
เข้าไปทำเพื่ออะไร ไอ้นายมีสปอร์ตไอ้ภูมิเตรียมตัวให้พร้อม
<laughs>
เข้าไปเลยเข้าช่วยช่วยซ้อนช่วยซ้อนเร็วเออยิงแตกหนึ่ง
โอ้ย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 
ยิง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 สามนัดระเบิด
ข้ามมาอีกข้างหนึ่ง
เอาดิ โอ้โหมันมันเข้าพุ่มกูยิงไม่ได้
มันมาแล้ว
เอ้ยตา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 ยเออ
ป่ามาป่ามา
โอ้
ป่ามาป่ามา
โอ้โหเรียบร้อยสวัสดีครับน้องเออเออเออ help me
สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับน้อง
เอาไอ้ภูมิเอาไอ้ภูมิไปตัดคลิปเหรอเอาแล้วไอ้ฟุกอะไม่ช่วยเหรอ เอา ไปตัดคลิปเอาห่วยไอ้ภูมิมึงเห็นไอ้ฟุกไหมน่ะ ไม่คิดช่วยได้เหรอภูมิมึงจะเดินวนดิไอ้มึงไม่ช่วยละทีอะไร มึงคิดคำนวณเหรอมึงคิดคำนวณอยู่เหรอ เย็ดเคตาใช้โคตรโหดโคตรอะไรยิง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 ยับยับยิงยับยับมันตีโดนสองตัวสองตัว
เอ้า โอบาออฟ
ยิงโดนยิง
ย้อนอีกแล้วอู
ยิง้เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละไอ้เหี้ยกูสาต่อให้เกือบตายขนาดนั้นแล้ว
ย้อนอีกแล้ว <laughs>
เอาเลยครับเอาเลยไปยังเออเออเดี๋ยวกูช่วยเออไอ้สัตว์เผื่อไม่ตายเอาเร็ว
โอ้ไม่ไม่มาแล้ว
มึงไม่เห็นรู้เหรอ
โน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 
กูยิงช่วยอยู่โอ้ยเหี้ยอาตมามาไอ้สัตว์อาตมามาเหี้ย ลูกยองให้ห้าบาทคุ้มค่ามากเฮ้ยเปิดตีทำไมอ่ะพ่อหนุ่ม ขอแล้วกันเด้อโอ้ไม่ให้กูด้วยอ่ะใจย้ายจัง
สงสัยไม่คิดว่าแบบ
เอ้ย
ว่าแบบว่าเปิดอันติมันจะวิ่งเร็วหรือเปล่า
มอบเลน เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิวะเอาดิวะ เอ้ยเหี้ยเหี้ยลูกลูกลูกมาอยู่ใกล้กูเนี่ยตาย เฮ้ยกูอาตมาไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนอาตมาสอนมาทำใส่ลงไปไอ้เหี้ยโนฮอนนี่
มันโดนกูสอนมาหนึ่งรอบไป
เฮ้ยภูมิมาดิตีดาทำควยอะไรมึงอยากปั๊มเลือดเหรอเทคนิคปัญญาอ่อนมึงดูมันปั๊มเลือดเนี่ยเนี่ยเทคนิคการปั๊มเลือด อ๋ออ๋อปั๊มเลือดไปกันอะไรในปั๊มคิวด้วยไหมเนี่ยภูมิปั๊มลูกด้วยต่อไหมฮะ ยิงยิงแรงกูยิงแรงคือเอาเดระเบิดเออบอกแล้วอย่าดูถูกเทลไอ้สัสเทลตัวโกงอ่ะยิงแรง
แต่ส่วนมากเขาออกดาบสายฟ้ากันเดียว
ไม่ ไอ้เหี้ยนั่นนั่นนั่นมันสูตรพี่นนท์
ใช่กูเห็นแต่แบบคนออกเต็มเลยนะ
พี่ พี่พี่พี่นนท์ก็ใช้ดาบสายฟ้าเว้ย
แต่กูไม่เล่น กูใช้อันนั้นนะทารอน
ไม่ไม่ไม่กูไม่ใช้ทารอนกูชอบ กูกูกูออกกูออกแบบนี้แหละออกแบบตามปกติที่แครี่ออกบอกเลยกูได้มุนลาเมื่อไหร่อะพวกมึงบอกเลยพวกมันต้องต้องผวาเว้ย
อะไรนั่นฮะ อยู่ทำอะไร
มันไอ้ ไอ้เหี้ยทำไมมาเล่นสุดกันจังวะเฮ้ยเล่นแบบ safe safe ไม่ได้เหรอ
อ่ะ
เล่นสุดกันจะยิ่งเลยแต่ละคน
ตายซะ ชีเด
ยิงแรงยิงแรงอุ้ยมันไปแล้ว เอ้ยอาตมาอยู่อาตมาอยู่ยาวสงบแต่ถ้าอยากไปศพก็เข้ามาอ้าวตายไปแล้วกันนะอาตมาเอากูยิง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 แรงกูยิงแรงกูยิงแรง
เอามาตาย มาตายคู่เหรอ โอ้ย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  เอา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  เอ้าเอ้าอยู่ดีก็โดนเด็กไล่
โดนเด็กเด็กกระโปงเด็กกระโปง
<laughs>
เอาควยแล้วเอาเอาเอามาเอาเข้ามาทำไมอะระเบิดตายว้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าเพื่อนซ้อนทันเหรอไอ้สัตว์ เอ้ยเอาต่อดิไอ้เว็บ
โอมาโอมิอาฮัม
ยิง โอมา
โอมาโอมิอาฮัม
โอมา
โอ
โอ โอ โอเคไม่โอเค
โอมาโอไป
เกมหน้ากูอยู่นะ
โอ้ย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 
เฮ้ยมาแล้วโอมาโอมามาเล่นกูแล้วเนี่ย
My Little Pony My Little Pony
มาลิเติ้ลโพสีเอ้ยเหี้ยนี่มันเล่นกูจังวะไอเด็กเหี้ยโอ้
ฮ่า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 
โหมาตันมาตันกูยับยับเลย
My Little Pony
ไอเหี้ยมาตันกูยับยับเลยไม่ให้กูเล่นเลยมึงดูดิไอสัตว์อะไร
ซิมูเลเตอร์โหลด
เฮ้ยไอเหี้ยมึงดูไอภูมิดิไอเหี้ยภูมิกูเอาอีกแล้วปั๊มปั๊มดาร์กเนี่ยไอเหี้ยปั๊มเลือดจากดาร์กมันเอาอีกแล้วอ้าวแล้วกูก็
ปั๊มแล้วอะ
ไอเหี้ยโอ้โหเยอะจังวะไอสัตว์เดี๋ยวกูโดนล้วงอันตีก่อนโอ้โหมันมาหากูหมดทุกทาง ไอ้ภูมิกูจะยิงยังไงวะหากูอ้าว
ได้เวลาฮีโร
อ้าว่ไอ้เหี้ยนี่ก็โดนล้วงเหมือนกันอ้าวไอ้เหี้ยอ้าวไม่มีแทงช่วยแล้วนะอ้าวไม่ตายอีกไอ้เหี้ยมันมีผักโอ้ควยแม่ง
อืม
รุนแรงไปไม่ได้ช่วยอะไรเลย
<laughs>
ยับเลย เฮ้ยเหี้ยแม่งตายไวจังวะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงตายไปแบบนี้กูอ๋อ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 ควยแบบนี้ตายเออนั่นแหละ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ไอ้เหี้ยฟุกตายอย่างไวเลยสัตว์แม่งกูนึกว่าจะแทงให้กูได้นานกว่านี้อีกเหี้ย เอาอาตมาอยากอยู่อย่างอาตมาอาตมาเออไอ้เหี้ยภูมิแม่ง
เวลา ฮี โร่
ได้เวลาฮีโร่เฮ้ยไปช่วยไปช่วยลิงก่อนไอ้ภูมิไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยลิงแป๊บไอ้เหี้ย
<laughs>
ลิงกูไปช่วยแล้วลิง
เฮ้ยฮีโร่
เออไอ้เหี้ยแม่งต้องมาซ้อนให้มึงเนี่ยลำบากเหลือเกินชีวิตนี้ อ้าวลุกลุกติ๊กคือลุกติ๊กคือกูยิงอยู่กูยิงอยู่
หมายรู้สึกว่า ช่วงนี้คือ
กูช่วยยิงอยู่กูช่วยยิงอยู่
ลงแรงไม่
ยิงฟรียิงฟรี
ช่วงนี้คือแบบลงแรงแล้วมันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยอยากลง
ยิงฟรียิงฟรียิงฟรีโอ้ยกูตายกูตายกูตาย ยิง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 เออไอ้สัตว์อุ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะ
ฮิวฮิวฮิว
เมื่อกี้ลูกลูกลูกไม่ควรด่าไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้เมื่อกี้มึงเห็นไหม
เอาสักโหลเนาะไอ้ที่ ยอดออกโบเคนเพิ่งเคยเห็น
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มึงเห็นไหมไอ้เหี้ยแม่งลูกลูกมันลูกมันไม่ยอมตีกูเว้ยมันตีไอ้ภูมิเพราะไอ้ภูมิเลือดน้อยกว่ากู <laughs> ไอ้เหี้ยนี่เห็นไหมระบบเกมเอ๋อเนี่ยรู้แม่งด่าอะไรไอ้เหี้ย
เนาะยอน
ตอนนี้รู้น่าจะหัวร้อน
เอาสักโหลเนาะยอน
โอ้โหไอ้เหี้ยขี้กูร้อยสามสิบหกเลยอะไม่ดิความรู้โจมตีเออ เนี่ย
อืม
กูจะออกธนูเว้ยเพื่อเป็นการประกบคีให้สมบูรณ์
โอเค
เนี่ยตอนนี้คีกูร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ฟรีไฟในชีวิตจริง
เดี๋ยวดูนะ โอ้โหกูติดคีทุกรอบอะ มา
จัดไป
มึงเปิดแมปให้กูหน่อยนะ
เอาสักโหลเนาะยอนเนาะ
ถ้ากูตายนี่บอกเลยไม่ไม่สนุกเลยนะไอ้เหี้ย กูตายแล้วคือพวกมึงเล่นยากเลย
ใช่ ถ้ามันเดินออกมาเราจะเปิดอู้ได้ไง
มึงเปิดอ่านั่นไง
โอ้มันอยู่ด้วยกันเลย
ยิงแรงกูกูตีติดคีทุกรอบเออยิงติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาแล้วกันเสีย เพื่อความ
ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์
เสี่ยงเสี่ยง
ไอ้เหี้ยทาร่าทาทาร่าจะมาล้วงทาร่าจะมาล้วงกูยิงกูยิงอยู่กูยิงอยู่ยิงแรงยิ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 งเออ
เอาเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ลุกทำอะไรเมื่อกี้ลุกยิงผิดทางเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยกูยิงติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะไอ้เหี้ยไอ้เวียตอนนี้คีกูหนึ่งร้อยห้าแล้ว
เฮ้ย โอมาคีโอมาคี
จริงดิมึงบ้าปะเนี่ย เออว่ะกูมาคิดจริงด้วย ไอ้เวียตอนนี้กูติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เด็ก เอ๊ะเอ๊ะกูได้ยินตีเด็กกูได้ยินตีเด็ก
อะไร
ตีคีร้อยเปอร์เซ็นต์จริงดิ
เออเนี่ยมึงดูดิมึงดูดูดูกูตีออกมา
โห
เห็นไหมไอ้เหี้ยคีร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีนั้นไหนที่ไม่ติดคีเลย เจน่าจินมันชื่อว่าจีน่า
ไม่เจ้าย้อน เจ้าย้อนก็กินหน้า
ตีป้อมตีป้อมเอาตีป้อมนู้นดิตีป้อมนี้ทำไมอ่ะ
ถอยเหอะ
เอาเอาโดนโดนโดนตายแน่ตายแน่ ยิงกูยิงกูกูยิงจนจนหมดแม็กแล้วเนี่ยเอา กูยิงกูยิงกูแรง โอ้โหไม่ มันไม่มันไม่ปาไป ไอ้เหี้ยกูยิงจน
อะไร
ไอ้เหี้ย
แกล้งปิดประตูอะไรก็จะเอาถึงโบ
เฮ้ยทาร่าทาร่า ยิงแรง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 เอาดิ
เออ
ยิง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 เออ
ปอ
ยิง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 แรงโอ้โหโอ้โห
ได้แต่แอซิดรัวๆ
แรงชิบหาย
มีแต่แอซิดรัว
เอาดิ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 เออ มาดิครับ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 โอ้เดี๋ยวดูเลือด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 โอ้โหกูกูโดนตัดเลือดเดี๋ยวเอากูกดดูเลือดยังไม่ทันเลยโอเคดูเลือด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 
ๆอู้อู้
เอาดิว่าไอ้เหี้ยย้อนแทงเหรอจะสู้กูไง ไอ้เหี้ยยิงฟรียี่เหี้ยมึงดูกูดิ
มึงเน้นโจมตีเร็วแล้วเพื่อน เน้นโจมตีเร็ว
โอ้โหมึงดูมึงดู
อยู่ป้อมสด
เนี่ยกูยิงสดเลยไม่ต้องพึ่ง เออ ให้เกียรติวงมาด้วย
อ่า
<laughs> ให้เกียรติอะไรวะ
เดี๋ยวกูไปละ
เออ
เดี๋ยวกูไปละ
โอ้กูได้คิดแล้วเนี่ยเทลโคตรโหดโคตรอันตราย เอ็ม วี พี ไม่ต้องสืบหรอกเทลอะตัวระดับ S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 
สื่อหรอครับ R R S S S R
เนี่ยดู damage สี่สิบสองจุดหนึ่งอะมันล้วงกูไม่ได้เนี่ย
หกเก้าหกเก้าโอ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 
โอ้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 ยหกเก้าจริงด้วยเฮียอาตมาดูดิ
โอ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 
ไอ้พวกหกเก้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
หกเก้าโอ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 
โอ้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  my god
โอโอ